ได้แบบศพปีแล้วต้องอมาและนุจานาตไม่มีความลงผ้ามา
สวัสดีค่ะพี่จ๋า
สวัสดีครับ ไอ้ยา อยากไม่จานเหรอ ไอ้โยมาแต่ไหนวะเออ
ไอ้ไรก็
ไม่จาน
ไม่ คนทุกวันนะมึงอย่าเข้าใจว่าไม่บอกแกเว้ย บางทีมันเก้ามาแต่บ้านร้อนนู่น มาไม่แกยาล่า บางทีเนี่ยมาเก้ามาเตรียมสงขลานี่หาดใหญ่นี่ เคยไปเลยครับพบแกแกโรงแรมเนี่ยแต่ว่าพอมาถึงยาลาถึงหนูเพิ่งมาแต่กรุงเทพวันนี้นั่นนั่น เขาต้องมาเรื่องเลขให้คุณได้มาล่ะอืมคุณแม่อ่าไม่ครบค่ะหาว่าฉันลักเงินแต่ไม่ ถึงกะ กันนี้ถึงกะเราเชื่อแล้วว่าไม่ พ่างกลับไปแล้ว พอสิบวันล่วงแล้วตะรัวออกเขาเว้ย
ใส่มารู้ว่าเขาเฮ้ย
ไปปรึกษาหมอแล้วจ้านผู้โชแล้วหมอ จ้านผู้โชแล้วหมอเหี่ยวเป็นน้องเพื่อนี่หมอ
แล้วเหี่ยวเป็นน้องเรา
เออเหี่ยวไปปกตีแล้วเหี่ยวเป็นน้องแล้ว ถึงหมอว่าคุณต้องฉีดน้ำป้างเข้าไปแล้ว ไอ้สุดตายได้ได้อยู่แกผู้รักษาไปแล้วบอกแกมึงอย่าห้าว่ากองไม่
และนี่น้องน้องไปไปไหนอ่ะ
แค่นั้นแหละค่ะอ่ะมาจากสวรรค์ค่ะฉันเดินมาหารอเกณฑ์คู่อยู่ในป่าค่ะ
อ๋อมาจากสวรรค์
ค่ะ มาเร็วไหมกันมาแล้วมาแต่กรุงเทพผู้เล่เจอกูตา บางที่บางที่บ้านอยู่ตรงนั้นเยอะนั่นอีฉันมาจากกรุงเทพ นั่นพอเจ้าบ้านเองมาชวนทำไมรู้จักกันกูเห็นแล้ว
ไอ้แล้วไม่รู้พูดได้เลย
อ่านี่อ่าคุณชื่ออะไรคะ
มีนามานายแก้วน้องเออ
นายแก้ว
แล้วมาแม่ชื่อเพื่อ
เทพมนตรีคะ
เทพมนตรี
ค่ะ มาเล่ไหว้เจือนอย่าตามตา อยู่บ้านชื่อเกี้ยวเรียกว่าไง พอมาแกลาดแกโรงแรมชื่อเทียมจันโน่ กูพับแล้ว แล้วคุณไปไหนมาไม่ทราบ
อ่าเอ่อหม่อมยันมากับแม่บุปผารุวันแกลอยมากลางอากาศจากเมืองโคมาพัด
จากเมืองโขมาพัดมาเหรอ
อะไร
โอ้ย คุณเป็นชาวเมืองโขมาพัดเหรอ
ใจไปอะค่ะ
รู้จักฟ้าชายวงนเรศไหม
ฮะ แล้วเป็นไรกับคุณอ่ะ
อืมเทวดาสั่งให้ฉันลงมาเป็นคู่ชีวิตของพระองค์ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
เฮ้ยวายละเกียนคุณนาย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 
กูเอาไว้ไหม
คือแล้วว่าจับมือแข้งในมึง
กูไม่ไม่มีหลักฐานว่าคุณนาย จะไม่เรียมึงมึงอย่าไปเชื่อตรงตรงบางทีนั่งรถเก๋งนั่น อาเซียกลับไปนั่งโลก แต่ตัวแม่เอ้ยคุณนายก็สู้ไม่ได้ แต่ว่าไม่ใจ
อะไรอ่ะ
หัวแป้งสูงอย่าพลั้งเลยกูรู้แล้ว
แผ่นสูงแผ่นต่ำกูกวางไม่ทุกพุทธนี่กู
มึงทำเพื่อกวางตู้เรา มึงมึงตัดยางไม่จะลงมาลาดปุ๊บกับกวางตู้เรา อ่ะวงนเรศมาเป็นคู่ครองของดิฉันเจ้าค่ะวงนเรศซึ่งมีพระราชบิดาทรงนามอ่ะวงอมรใช่ไหม
นั่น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 เชื่อเชื่อพอวงวงต่างเพศขึ้นชื่อว่าวงต่างเพศ
อ๋อ อืมนั่นแหละค่ะเทวดาสั่งให้ฉันมาเป็นคู่ครองกับท่าน
อ๋อแล้วนี่จะเจอกันแล้วไหม
ยังไม่เจอสิคะ
เอาเอาเลยเอออย่างอย่างนั้นก็อ่าน้องเออถือว่าถาดแก้วจะข้อนำผ้าหม้อแม่ไปให้เจอวงนารี
ขอบใจมากครับพี่แก้วค่ะ
เชิญเชิญเสด็จน้องเชิญเสด็จเราให้เกียรติแล้วว่าเออแกมันเป็นนายเราแล้วแน่นอนแน่นอน มากันน้อง
อ่าคุณชื่อไงคะชื่อวงว่าวงเออ วงเหวาวงว่าว อ่าคงจะเป็นราชวงศ์เดียวกับวงนเรศนะสิแห่งเดียวกันเลย อ่าคุณอ่าแล้วทำไมชื่อเหวาอ่าชื่อเหวาเปล่าต้องเป็นหม่อมหลวงหรือหม่อมเจ้าสิเอออย่าเอามาใจเลยหม่อมหลวงหม่อมเจ้านะเนาะในราชวงศ์ก็ต้องชื่ออย่างนั้นสิหม่อมหลวงหรือหม่อมเจ้าหม่อมอะไรล่ะหม่อมเหวาเออหม่อมเหวาเลย มันมีมันมันมัน มัน ไล่มาแล้วนี่เป็นน้าแล้ว ออกเป็นน้าเหรอน้านครน้าพัทลุงน้าสงขลาไม่ไม่ใช่อะ อะไรคะน้าน้าตากเบย อะไร อะไรน้าตากเบย
เออประเดี๋ยวใจเส้นะ รีป่าจามนตรีสร้างหาไฟผี เดินมาที่ดงใหญ่ อันเส้นทางพรหมลิขิตนำติดไปพบนอไตทรงเนต วงนาเรศชามใจ เมื่อเส้นทางพระพรหมจาก ได้มาพบนอไต โอ้ พี่แก้วไม่ใช่เหรอพี่แก้วน้องเออแล้วนี่พระองค์ เสด็จมา พบวัดพระอาจารย์แล้วหรือไม่พะยะค่ะเจอแล้วจะพี่ฉันอยู่กับท่านอาจารย์สามปีมาอ๋อเวทนาคุมอันศักดิ์สิทธิ์เจ้าเดินอากาศคงจำนานเรียนนะเห็นเดินมา ก็ฉันจำอะไรไม่ได้เลยครับอ๋อ แล้วไม่ได้เรียนก็ไปเรียนนะสิครับแต่จำไม่ได้คือแบบนั้นแหละพระองค์ ไม่รู้เป็นไงครับผมไม่จำเลยครับเออ ใจแกสำคัญนะ คิดถึงคุณพ่อและคุณแม่ทุกวันเลยนั่งร้องไห้ก็เลยไม่ได้จำอะไรครับเพราะมันเป็นลูกคนเดียวของแม่ซะด้วยนั่นแหละ ลูกคนเดียวของแม่แม่รักฉันแม้แต่ฉันจะเป็นหนุ่มแล้วแม่ก็นอนกอดอ๋อ
เหมือนกับกูเหรอ
มึงเปลือก
กู กวนบอกแกว่าชีวิตกูน่าสงสารเลย
ใช่อ่ะ
แม่ตายตั้งแต่เยียดเยียด
อ๋อ
แล้วก็คนอื่นลูกก็พาไปเลี้ยงไว้
พี่น้องแล้วกับมึงมาคนพาไปเลี้ยง
มาไม่เขาไม่รู้เขา
ก็ไม่มีลูก
เออ เราเลี้ยงกู้ไว้ปกเลี้ยงกู้ไว้ปกกูก็ขึ้นโรงเรียนกับพวกแกตาย
พวกแกตาย
เออ
แล้วคนแกเลี้ยงมึงแกอายุรักษาได้เลย
เราทำที่เป๊ะๆนี่
เลี้ยงมึงมาจนย่อย
เออ
แล้วมึงเรียกแม่เรียกอะไร
กูกูกูเรียกกูเฉยๆกูไม่เรียกแม่ไม่ใช่แม่กูละ เลี้ยงกูรักกูนักหน้าเลยลูกเออลูกเออลูกเออวันนี้ <laughs> ถึงกะพอกูอายุยี่สิบปี
ปันเรือ
ถึงกะแกแกนอนกูเรียกเจี๊ยบกูกินนมกับแกนอนกับแกทุกคืนแล้วกูไม่ได้กินนมแกกูกินนมวัว
อ๋อ แล้วปันเรือทีหลัง
พอกูอายุยี่สิบถึงแกแก กูกูนอนกับแกถึงแกนอนกับกู แกนอนบนเตียงถึงกวนต่ำทำได้กูนอนข้างล่างไง
ใช่อ่ะ
พอดึกขึ้นมาถึงกูนอนจุนจุนจุนผลักขึ้นบนเตียงแก
เอาเลยว่า ไอ้ไรผลักขึ้นไหลว่าว
สัตว์ขึ้นบนเตียงตึงแกยิกกูเลยอ่ะ
ยิกเลยอ่ะ
แกเอามากูขึ้นหน้าแก
ใช่อุบาทปนันนะมึง
แกแกห้าไปดิ
อ๋อแกห้าว่ามึงขึ้นหน้า
เออ
แล้วความจริงปันเรือ
กูเอาจริงอะไร
อ่ะ พี่เปรต
อ่า นี่พี่แก้วขา
ไปอะค่ะ
นี่คือฟ้าชายวงนเรศเหรอ
อะไร
โอ้ยตายละฉันละอายก็เหลือเกินพี่แก้ว
มันไม่ต้องอายหรอกเออซึ่งในในก็คลายๆกับว่าเรานั้นเลี้ยงวัวไว้ชนกันพอข้าบอนแล้วก็
เอาเลยเนาะข้าวบอลแหละชนมันเลย ซึ่งว่าที่แพ้นะไอ้นั่นเป็นเรื่องของเดิมพัน ไอ้เรื่องความสามารถของเราชนมาแล้วเบาแก้วมึงติดโกหกหรือปันนี้เรา
ใช่เรา
ไม่เลยยอดตัวนู้นมั่งเรานักเลย ไอ้พ่อที่ยอดไม่ดีนี่ แปรแดงเหล้า
ไอ้แบ่งเหล้าตัวน้อยหรอก
ตัวนู้นฮะแดงเหล้า
เอผู้หญิงคนนี้ชื่อไงนะแก้ว มีนามว่า เทพมนเตียบเธอมาจาก เทพมนเตียบเธอมาจากที่ไหน มาบอกหม่อมฉันว่าเธอมาจากพระวันมาโรกินคูคือพระเจ้าวงนรีเจ้าชายวงนรีใช่เหรอใช่ชื่อเทพมนตรีเทพมนตรีครับเทวดาใช้มาหาฉันอะไรโอ้ยกุศลฉันเหลือเกินเจ้าพี่แก้วฉันไม่ต้องหาเมียซึ่งเป็นมนุษย์ในพื้นโลกฉันได้นางฟ้ามาเป็นราชินีองค์วิเศษแล้วแล้วเนาะ <coughs> ติดต่อกันตา ป่าไม้ซึ่งแล้วกันไม่รู้จักเปิดก็ไม่อดเอาเลย
อะไร พี่พี่วาวจ้าง อืมกลุ้มใจเลยพี่อืมกลุ้มเลยอะเนาะ ที่นั่นไม่เคยเลยเรื่องที่จะพูดกับผู้ชายนึกละอายเต็มทีเจ้าพี่จะคิดอย่างไรหรือพี่ ไม่เคยคิดหรือรับตาเราแต่ว่า รับตาเรายายอาย คือหมายความมาข้อปนี้เราเราต้องกัดควันเนาะกัดควัน เราต้องแข่งใจกัดฟันยอมเขาพูดกับเขาเพียงเราแข่งใจเพียงเวลาเดียวแต่ว่าเรายอมพอทีหลังเราไม่ต้องแข่งใจแล้ว เป็นไงเขาเป็นผู้แข่งเองนะทีหลัง เราไม่ต้องให้เลยแล้ว
เออขอโทษจ้าเทพมนตรี
เบกา พี่วาวให้อย่าอย่าอย่าข้าลังทำมาเพื่อไหม ข้างล่างผมไม่เลยไหม เบคาองค์ชายวงมาเรใช่ไหมเบคา
ใช่ใช่แล้วล่ะทูลหัวของพี่
ตูนหัวเถอะเนาะ อะไรยิ่งกับใจหัวแรกรักอะไรมันตูนหัวเธอสุดสวัสดิ์ของฉัน ตูนใจ แม่ปลาเนื้อดวงใจอะไรไม่รู้ป้ามา พอพอได้รู้ก็สักคนพออยู่ไกลต้องโอ้ยแม่นี่หยกคุณงานเลยเอาเร็วเอาเร็ว ได้เจ้าได้เย็นแล้วอะไรพวกกับเมีย ไม่เรื่องของการเบื่อนี่
เทวดาสั่งให้เธอลงมาหาฉันใช่ไหม
ใครบอกเด็กพี่เล่า
ก็คือนายแก้วนะบอก
นายแก้วแล้วปากคันเหลือเกินเจ้า
แล้วก็ผมพูดไปตามเรื่องน้องเออแต่ถ้าไม่จริงก็ตนไปจะตา
อืมเป็นอย่างนั้นเพคะองค์พี่แต่หม่อมฉันร้ายญาติขาดพี่น้องไม่มีใครสักคนหนึ่งที่จะติดตามมาช่วยอุดหนุนคิดว่าองค์พี่คงจะรับเลี้ยงหม่อมฉันถ้าไม่รับเลี้ยงหม่อมฉันก็ต้อง
อ๋อใครบ้างจะใจดำไม่รักคนสวยอย่างนี้ <laughs> โอ้สุดสวัสดของพี่
อืม สิวาวฉันเห็นแล้วเลยอย่ามาบอกเลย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  แล้วเรื่องอะไรมึงเล่า โซ่เส้นแต่มึงนี่ เขาช่วยมือจูบมือเนี่ยเรื่องไรกับมึงมึงมึงเล่า มึงเป็นโลกูมึงต้องเล่หน้ากูก่อนไหมปกป้องมึงคิดเลย นี่ชาติเปรตอีกินผักเลี้ยวเบียร์ไม่มีสักบาทอีว่าเพื่อ ชาติโซ่เนี่ยเด็กพี่พี่นี่ กูเลี้ยงไม่ได้ เสื้อเสยใส่ใส่ทีเดียวทอดถุงใส่ทีเดียวทอดถุง เสื้อเป็นโล่โล่ก็ไม่ฟังมึงถุงหมด ปอกเคลื่อเลยถุงเคลื่อเลยถุง
ไอ้นั่นเสยใหญ่ว่าบาแล้ว อวงนาเรตุโน ได้เป็นผู้น้องมนตรีเพียงจากนี้ก็ยอมกายยอมกับใจคนเดียว แม่นยิ่งอื่นมื่นแสนและตุกจังหวัด ซึ่งสวยตะนัดไม่ฟันแฟน้องไปแลเลี้ยว หลักน้องเทพมนตรีเพียงคนเดียวพี่จะป่ากลางเปลี่ยไปสู้วัง พระบิดรมารดาและคงจะชอบใจ พระเทวีสีจะไป อ๋อสวยข้างหน้าเลยมั้ง ชวนเสนาพรหมชวนเสนาแล้วรีเปลี่ยนด้วยปัง พรหมใจตามรอยจังข้าสู้ดง
รู้เป็นบ้าน
อะไรเรา
โลกกูอะ ดื่มเลยทีนี้ แล้วไม่ทำไรพุทธนอนยกขึ้นต้องกินยกขึ้นต้องกิน มึงคิดแล้วมันจัดหมอ
เลยอ่ะ
โรงเรียนก็ไม่ไป แล้วพี่การซื้อเยี่ยวอย่างเราต้องปลุก
เออไป
จริงเลย มันก่อนฮัดทำมาเองมั้ง นี่แต่เยี่ยวถ้าเราไม่ช่วยจัดเจงยายกางเกงในเยี่ยวไปไป
เออเออ ยามได้ร้อนอาวรณ์นัก โยติรักวน ร้อนกายและวนใจตรงกลับใกล้พี่ปักไม่ไปอง พอวันบ่ายคลอยสักหน่อยคอยตัดดงนาประพีนะ พระฤทธิ์ฟังจะตุลงให้ดับที่นอน มาถึงจะแจ้งดับที่ดับทางเข้าแก่ตายต้นไม้แก่ใบหน้าหน้ารมมาดีเชิญเสด็จไปประทับบรรทมบรรยากาศ และจวนสร้างอันต้องตายลมไม้ มาปักกายเอเปรียงลาเอ้ยเคียงสมอ ไอ้ไรอ่ะ
เขานอนกัน
เออแล้วเรื่องอะไรมึงหรอก อ่าอ่าว่าเออ องค์ชายกับองค์ยิ่งเทพธิดาเพิ่งได้กันนั่นก็คงเป็นทุกข์แน่แต่ว่าเราก็ชายเหมือนกัน
เออ
เราก็คิดนุกขึ้นมาเหมือนกันเลย
เออ
กูทำมาควรเป็นผู้ชายนะแล้วก็มึงสมมติว่าเป็นสุภาพสตรี
ตำรวจครับบอกแกเลยจำเราจ้าน
ทำไมไม่ไม่ มึงอย่ามามาดิกูติดร่างเลย
เออ เอากราบลำให้กูไปยิงให้ได้เลย
เอาเหลือเตลาปะกายระวังใจพระองค์มีตั้งไว้ตีแต้วกลางป่า